สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเห็ดข้างบ้านนะคะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็ดอีหยังเนาะนี่ เอิ้นว่าเห็ดอีหยัง สงสัยกินบ่ได้เนาะจ้ะ กินไม่ได้ใช่ไหมน้องเอส เห็ดกินไม่ได้ เห็ดกินไม่ได้ มันเยอะมากเลยใช่ไหมน้องเอสเดินมาชมใช่ไหมลูก อืม น้องเอสเดินมาดูกับหมามี อันนั้นเป็นข้างบ้านนะคะ เพื่อนบ้าน เยอะมากเลยนะคะ ดูดอกเขานะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รู้ว่า เห็ดอะไรนะคะ หลายคักจ้ะ เห็ดอีหยังกะบ่รู้เด้อนี่ แต่ว่าบ่กล้ากินดอกจ้า กินบ่ได้ดอก เกิดทุกปีนะคะ เยอะมาก สีเหลือง เหลืองจนน่ากลัวนะคะ ไม่กล้ากินนะคะ